เปลืองตังค์ไม่ต้องกินหรอก
ใช่ครับเปลืองตังค์มาก
พี่เอาตังค์มาเลี้ยงแมวได้เลยนะถ้าพี่กินบ่อยๆอ่ะ
เอาตังค์ไปเลี้ยงเจ้าของแมวได้ไหมครับ ฮะ
นะเลี้ยงข้าวก็ได้นะคะ
สนใจมาเป็นแม่บ้านให้พี่ไหมครับ
อ๋อแม่บ้านแม่ครัว
ใช่ครับผม
ได้เงินเดือนไหมคะ
ให้เดือนละ200กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการจีบสาวใน OmeTV อีกแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้ก็ดู OmeTV กันยาวๆไปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตัดคลิปลง TikTok ได้แล้วก็เดี๋ยวจะแนบ TikTok ให้นะครับผมทุกคนใครที่ยังไม่ได้ตาม TikTok ก็สามารถไปกดติดตามได้นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาตามหาวาร์ปสาวๆใน OmeTV ให้คนดูเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่าแต่มันต้องได้อะสักคนหนึ่งอะถ้าไม่ได้นี่คือบอกเลยว่าวันนี้ไม่นอนนะครับผมจะอัดจนถึงพรุ่งนี้เลยตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มมาเช้าช่วงนี้มาเช้านิดหนึ่งนะเพราะว่าเป็นเด็กอนามัยและก่อนที่ไปเริ่มก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ 10,000 ซับมีระบบสมาชิกรอทุกคนอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะมาปั่นกันเหรอจ๊ะ
ยังไง ให้จ่าจะมาปั่นกันจ้า
แต่เหนียงน่ารักมากเลยนะครับเมื่อกี้ ปั่นพี่ได้นะพี่พร้อมให้ปั่นทั้งคืนเลยคืนเนี้ย
โอ้โห
พี่ว่างพอดี เฮ้ยเป็นพี่หรือเป็นน้องครับเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นพี่เพราะอันนี้อายุน้อยกว่าแน่
15
16
ห่างกัน4 ปี
อ๋อ20
สนใจไหม หมายถึงแบบว่าสนใจ คุยกันในแอปนี้
อ่า
อ้าวสะดวกคุยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมถึงไม่สะดวกก็อยากคุยครับผม แล้วชื่ออะไรครับ
ไอริสค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อยูครับ
ยูนี่ย่อมาจาก I love you หรือเปล่านะ
น่าจะเป็น I love you มากกว่านะครับ เดี๋ยวมีแฟนหรือยังครับเนี่ยมาเล่นอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ
เข้าเรื่องเลยชอบผู้ชายแบบไหน
ใส่แว่น แล้วก็ดัดฟัน ใส่เสื้อสีด
บอกว่าเป็นพี่เลยได้ไหมอ่ะ แล้วทำไมถึงเล่น OmeTV เหรอครับ
ำไม่มีเพื่อนคุยค่ะ
เอาตอบใหม่ตอบใหม่ตอบว่าก็มาตามหาพี่ไง
ไม่มีแฟน
ตอบใหม่เลย
ก็มาตามหาพี่ไงคะ
อุ้ยจริงวะเนี่ย ตายละ
พี่บังคับ
อุ้ยไม่ได้บังคับนะตอบใหม่เลย สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
เป็นคนไทยค่ะ
แต่หน้าเราแบบลูกครึ่งนะครับเนี่ย
ไม่ใช่
งั้นพี่ให้เราเป็นลูกครึ่งเอาไหมลูกครึ่งนางฟ้า
เฮ้ย
อุ้ยอย่ายิ้มดิอย่ายิ้มดิ
อายุเท่าไหร่
20ครับ
อันนี้เรื่องจริงไหม
อ๋อหน้าพี่เกิน20เหรอครับเนี่ย
อาจจะ ดูโตค่ะ
อ๋อดูโต
ดูโต
เราชื่ออะไรครับ
ชื่อดีมค่ะ
อ๋อน้องดีมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ14ค่ะ14
ฮะ
14
14
ใช่ใช่พี่เป็นลูกครึ่งไหม
พี่ว่า หน้าตาพี่เหมือนลูกครึ่งเหรอครับถ้าเป็นลูกครึ่งนี่เราว่าพี่เป็นลูกครึ่งอะไร
ญี่ปุ่น
อืมไม่ใช่ครับ
เกาหลีเกาหลี
ไม่ใช่ครับพี่คนไทย
ไม่เหมือนอะแค่โครงหน้าพี่ก็ชัดแล้ว
ไม่แต่พี่เป็นคนไทยจริงๆครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับคนไทยแบบ100%เหมือนเราอะ
ใช่เออใช่เหมือนกัน
ไม่ค่อยน่าเชื่อสักเท่าไรหน้าเราไม่ไทยเลยว่ะ พี่ไม่ค่อยเชื่อเรานะจริง
พี่ไม่ได้ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมอะ
ๆครับผมไม่ได้ไลฟ์ครับ
<laughs>
อ้าวจริงๆพี่ไม่ได้ไลฟ์พี่ไม่ได้ไลฟ์จริงๆครับ
อ่าเหรอ
สาบานเลยเนี่ยสาบาน3นิ้วเลยสาบานเนี่ย อันนี้ทำคืนหรือยังไง
เปล่าทำตาม
ผมก็ทำตามอยากลองทำดู
ใช่
เฮ้ยทำใส่พี่บ่อยๆก็ได้นะครับพี่ไม่ว่าอะไร เราไม่ได้ติดอะไรใช่เปล่าถ้าสมมุติว่าเราเจอแบบพวกคนดังเงี้ย
พี่ดังเหรอคะ
ไม่พี่ถามเฉยๆพี่ไม่ดังพี่ไม่ดังพี่คนทั่วไป
โกหกอะดี
คนตาม200อะใน TikTok อะ
ๆใช่เหรอ
ใช่ครับเพื่อนกันในโรงเรียนนี่แหละ เอา warp ให้เลย warp ชนเลยให้เครดิตตัวเอง
อ๋อนี่พี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์ครับไม่ได้ไลฟ์จริงๆสาบานเนี่ยสาบาน3นิ้ว
อืมเอ้ยได้ท่าสาบานใหม่แล้ว
ไม่ใช้กับใครไม่ได้นะอันนี้นะหวงลิขสิทธิ์นะเราต้องใช้กับพี่คนเดียวนะเนี่ย
โอเคโอเค ได้ค่ะ
นะทำคืนหน่อย <chuckles> อันนี้แจกได้ใช่ไหม
อะไร ได้ค่ะ
เดี๋ยวตัดสวยๆลงให้เด้อเดี๋ยวตัดแบบน่ารักๆลงให้เลย สาบานให้พี่หน่อยได้ไหมก่อนไปเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ดู TikTok ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
20แล้วค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นรุ่นพี่2 ปี
22
ครับผมหน้าตาเราคุ้นๆนะครับ
คุ้นเหรอคะ
เราเป็นคนดัง TikTok ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะเล่นไม่เป็น
เอาดีๆนะ
จริง
จะได้ให้เครดิตจะได้ให้อะไรนะ
ไม่ไม่
คนดัง TikTok ปะเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวทัวร์มาลงผมนี่ผมตายนะ
ไม่มีช่อง TikTok อะ
อ๋อไม่มีเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
แล้วมี IG ไหมครับ
มีค่ะมี
อ๋อครับผมถามเฉยๆถามเฉยๆครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับผมถ้าใจดีก็แจกก็โอเคอยู่ก็ได้อยู่
อ๋อ
ครับผม
มีคนอยากได้เหรอคะ
ไม่รู้ว่ามีใครอยากได้ไหมก็แต่ก็มีคนอยากได้อยู่คนหนึ่งอะครับ
อ๋อ เขาชื่ออะไร
คนที่นั่งหัวโดอยู่กลางจอนี่แหละครับ
เอออันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ไม่เดี๋ยวแจกทีหลังก็ได้
อ๋อโอเค
ครับผมมีสเปคผู้ชายไหมครับแบบมีคนอยากรู้อะไรเงี้ย
อ๋อมี
แต่ไม่ใช่พี่นะแต่ไม่ใช่พี่แต่มีคนอยากรู้ครับ
อ๋อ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 คือมีคนอยากรู้เหรอคะ
ครับผม
อ่าหนุ่มหนุ่มหนุ่มตีค่ะหนุ่มตี
อ๋อชอบหนุ่มตี
ใช่ค่ะชอบ
โอเคครับผม
หนุ่มหนุ่มตีตาชั้นเดียวค่ะพี่
ตาชั้นเดียวแล้วก็มีอะไรอีกไหมครับ
สูงสูงค่ะพี่สูงสูง
สูงสูงแบบสัก200 เมตร
ใช่ประมาณไททันอะไร
อ๋อไททัน200 เมตรดูการ์ตูนด้วย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแล้วพี่ทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็นั่งคิดอยู่ว่าจะกินข้าวกับอะไรดีเนี่ยไม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอาพี่ข้าวกับอะไรเอาพี่ยังไม่ได้กินข้าว
ข้าวมื้อแรกนะ
จริงเหรอ
จริงเราทำกับข้าวเป็นไหมครับ
ทำเป็นค่ะ
สนใจมาเป็นแม่บ้านให้พี่ไหมครับ
อ๋อแม่บ้านแม่ครัว
ใช่ครับผม
ได้เงินเดือนไหมคะ
ให้เดือนละ200
พี่ไปซื้อเซเว่นเลยค่ะเดือนละ200
200เลยนะเราเดี๋ยวนี้ข้าวยากหมากแพงนะ
โอ้โห เข้าใจตังค์มันหายากอะเนาะ แล้วคนดูพี่อยู่กี่คนเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ประมาณ3 คน มี
อย่ามาโม้
แม่พี่พ่อพี่แล้วก็มีน้องชายพี่
อ่าโอเคธุรกิจครอบครัวน่ารักมาก
ใช่ครับสวัสดีแม่ยายกับพ่อตายยัง
เอ้ย สวัสดีค่ะ
ค่อยสวัสดีนะ นี่นะลูกสะใภ้นะคนนี้นะลูกสะใภ้เด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะที่รักเสียงไม่ได้ยิน
เน็ตพี่สาวหลุดนะครับเอ้ยเน็ตหลุดนะครับเมื่อกี้
หนูว่าหนูเป็นน้อง
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
20ค่ะ
เป็นน้องครับนี่22
อยู่จังหวัดอะไรคะ
ให้ทายหน้าตาแบบนี้เป็นคนที่ไหน
กรุงเทพเหรอ ไม่ใช่เหรอ
คิดไม่ออกบอกกรุงเทพป่ะเนี่ยครับ
อืม
<laughs> ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
ชื่อแบมค่ะ
เราอยากเป็นคนธรรมดาไหม
อ่ะตอนนี้หนูก็เป็นอยู่เนี่ย
ใช่หรอนึกว่าเป็นคนพิเศษ
เออแพรวพาวเวอร์
คุยแบบเหมือนคนอื่นมันน่าเบื่อไง
เอา
ก็เลยชวนคุยแบบว่า สนุกสนุกหน่อย
หนูเป็น introvert อะพี่หนูจะคุยกับใคร
ไม่เป็นไรพี่มีห้องพี่ให้อยู่ครับ introvert อะ ไม่ต้องออกไปข้างนอก
ไม่ชอบอยู่บ้าน
เออ พี่ก็ไม่เที่ยวครับพี่ก็ไม่ค่อยเที่ยวอยู่บ้านเลยครับ
เปลืองตังค์ไม่ต้องกินหรอก
ใช่ครับเปลืองตังค์มาก
พี่เอาตังค์มาเลี้ยงแมวได้เลยนะถ้าพี่กินบ่อยๆอ่ะ
เอาตังค์ไปเลี้ยงเจ้าของแมวได้ไหมครับ ฮะ
มาเลี้ยงข้าวก็ได้นะคะ
สักมื้อไหมล่ะครับข้าวนี่สักมื้อไหมครับ มื้อเดียวพอไหมครับ
ไม่น่าพอพี่หนูไม่มีตังค์กินข้าวช่วงเนี้ย
อ๋ออุ๊ยเลี้ยงจนถึงสิ้นเดือนเลยไหมครับงั้นน่ะ
เรียนจบปี 4เลยได้ไหมคะ
น่าจะเลี้ยงได้แค่ถึงสิ้นเดือนแหละครับผม ที่เหลือน่าจะแบบพากันอดอยาก
ไม่เป็นไรค่ะกัดก้อนเกลือกินไปด้วยกันค่ะ ไม่หนูพี่หล่อไงหนูให้พี่เป็นบาร์โฮส
เอาเฮ้ยเรายอมเหรอสมมุติอะพี่กับเราเป็นแฟนกันถ้าไม่สมมุติก็ได้นะจริงๆไม่สมมุติก็ได้นะ สมมุติเนาะเราคบกันแล้วพี่ให้พี่ไปทำบาร์โฮสเหรอ
หนูว่าหนูน่าจะห่วง
เอ้าแล้วเมื่อกี้พูดทำไม
เป็นงานถ้ามันต้องแบบถ้าเรารักเขาจริงๆอ่ะเราจะต้องเข้าใจเขาว่าเขาก็จะมี part ทำงานของเขาจะเป็นแฟนกันอ่ะเราก็ต้องปรับตัวเข้าหากันอ่ะเข้าใจไหม
ขอไปทำสัก2 เดือน เอาสัก100,000
ถ้าเอามาขอหนูก็ได้อยู่
แต่บาร์โฮสเลยนะแฟนเราโดนละลาบละล้วงทุกวันนะ
หนูซื้อเองจบไหม
อ๋อเราโอ้ตายแล้วเอาตังค์เรานั่นแหละไปขอเราว่างั้น โอเคครับอันนี้คือพี่สามารถแจกได้ใช่ไหมครับ
แจกได้
โอเคครับผมงั้นขออนุญาตเลยนะ
เดี๋ยวแฟนคลับไปถล่ม
ไม่น่าจะมีชนกลุ่มน้อยสัก10 คนไปฟออะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
เด็กน้อยเหรอ
ถ้าไปจากพี่นี่คือไม่มีเด็กครับส่วนมากคือแบบรุ่นปู่อะ บอกฝันดีล่วงหน้าพี่ก่อนได้ไหมอะ
ฝันดีขอให้กินข้าวให้อร่อยนอนหลับฝันดีขับรถระมัดระวังนะคะเวลาไปไหนมาไหน
เอ้ยขับรถระมัดระวังนี่คือบางทีพี่ก็หลับนอกหลับในนะเรามานั่งเป็นคู่หน่อยได้ปะ
แม่หนูเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้
ไหนสาบานให้พี่ดูสาบานก่อนไปได้ไหมอะ
สามารถ
สาบานครับผม โอเคครับไปละฝันดีล่วงหน้านะ เจอพี่อีกรอบนี่คือต้องแต่งแล้วนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไม่นอนเหรอครับเนี่ย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ๋อนึกว่าเป็นเด็กอนามัยนอนก่อน4 ทุ่มอะไรเงี้ยครับ
ไม่
อ๋อส่วนมากนอนตี 4
โอ้ยอันนั้นก็เกินไปแต่ก็เกือบ
อ๋อครับผมแซวเล่นแซวเล่น
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านครับหรือจะให้ไปอยู่ในใจ
เหงานะอยู่คนเดียว
อุ๊ยไม่เป็นไรเราชอบอยู่คนเดียวใช่ครับ
introvert
ใช่ๆเป็น introvert ครับชอบอยู่คนเดียวแบบทำอะไรทำคนเดียวอะไรเงี้ยอืม ชื่ออะไรครับ
ชื่อบี ชื่ออะไร
ชื่อใกล้เธอเลย A ถึง Z เหมือนกัน
มันตั้งหลายตัวนะ
อยู่หลังๆอะอยู่หลัง
M
ๆไม่ครับ
Q
ส่วนมากเป็นชื่อผู้หญิงอะ
ไม่อยากรู้แล้ว
อืม บอกก็ได้บอกก็ได้ขอโทษขอโทษบอกอะไรอะ น้อยใจเฉยเลย